สวัสดีครับ เที่ยวไต้หวันกับwanlop ทริปนี้พาเพื่อนๆมาเดินป่าอีกแล้วครับ ยังอยู่ที่อีหลานครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ชมทะเลสาบ กลางหุบเขาครับ แต่ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่าครับ เพราะทางเดินค่อนข้างลำบาก แล้วก็ชันซะเหลือเกิน ค่อยๆเดินไปครับ เพราะทางก็ ค่อนข้างที่จะชันพอสมควรครับ ถึงแม้จะมี บันไดให้ค่อยเดิน ค่อยๆเดินขึ้นไปครับ ป่าข้างบนนี้ส่วนมากก็จะเป็น ต้นสนครับ เป็นป่าสน โอเคครับ 加油了不？上面路都是平的。เมื่อกี้เดินขึ้นบันไดมา ตอนนี้ก็
它这个环山步道应该都是平的吧？
มาถึงทางเรียบแล้วครับก็อยู่ไม่ใช่ผาโพป่ะ ข้างบนนี้ เป็นเส้นทางที่ เรียบครับ ก็จะเดินง่ายนิดนึง เมื่อกี้อยู่ด้านล่าง เราจะเห็นป้ายบอกว่า ข้างบนนี้ เราจะเห็นรอยของสัตว์ป่าครับ ประเภท เก้งครับ ก็ดูว่าเราจะโชคดีได้เจอหรือเปล่าครับ โกเด้นน่าจะ
黄鼠狼。
น่าจะเป็นพังพรครับ ถ้าโชคดีเราก็ อาจจะได้เจอครับ ก็จะมายนโฉมให้เราได้ดู
这有黄鼠狼啊！
这个红色线，他们做记号，又要开垦做什么？
ต้นไม้แต่ละต้นตรงดีมากครับ อากาศข้างบนก็บริสุทธิ์ดีครับ ตรงนี้จะไม่ค่อยมีเมฆหมอกสักเท่าไหร่ครับ โอเคครับ
哦，
ดูเหมือนว่าเราจะมองเห็นทะเลสาบแล้วครับ
哦，这样就看到了，我们就不用绕一大圈了。
ดูเหมือนน้ำจะไม่ค่อยมีครับ
哦，没水啦！
โอ้ นี่ครับทะเลสาบ ว้าว
好凉哦！遗世独立的高山湖泊。
เป็นทะเลสาบอยู่กลางหุบเขาครับ没有路可以走下去吗？
你应该，他应该没路吧？还是他这个环山步道应该，他有路的话就有人走走下去了。
没有了啦，没有路走下去ครับ
他不会让你那个走下去了，安全了。如果真的要让你走下去，那就就已经做一条路了。
น้ำไม่ค่อยมีครับ น่าแปลกที่ น้ำไม่เต็มทะเลสาบ ถ้าน้ำเต็มน่าจะสวยกว่านี้ครับ
冬天看会不会？你要不要找个角度好一点？看一下。
ไปกันต่อครับ เดี๋ยวเราจะหาดูว่ามีมุมไหนที่มองเห็นทะเลสาบได้สวยกว่านี้หรือเปล่า การเดินป่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมยอดนิยม ชาวไต้หวันครับ จากบริสุทธิ์แล้วก็ออกกำลังกายไปในตัวครับ ก็มีทุกเพศทุกวัยครับ ทั้งคนหนุ่มสาวคนแก่ครับ ที่มาเดินออกกำลังกาย บ้างก็มาทั้งครอบครัวครับ
那我记得，它味道是的。
พอขึ้นมาถึงข้างบนนี้ก็เป็นทางเดินที่ เดินสะดวกสบายครับ ก็ทำให้ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ครับ
绕这个绕
ตามทางเดินก็จะมี จุดให้ชมทะเลสาบ หลายๆจุดครับ จุดนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามมากครับ เห็นทะเลสาบได้อย่างเต็มๆเลยครับ
它只有写一千八到两千。
จุดนี้ความสูง จากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เมตรถึง สองพันห้าร้อย เมตรครับ ว้าวสวยงามใช่เล่นครับ
哇！
มาแล้ว
嗯。
ว้าวจุดนี้ยิ่งสวย
这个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 翻译。
ก็ถือว่า ไม่ผิดหวังครับเห็นทะเลสาบ แม้ว่า น้ำในทะเลสาบจะน้อยไปนิดนึงครับ ก็ทำให้ความสวยงาม ลดลงไปพอสมควรครับ มีอีกจุดหนึ่งครับสามารถมองเห็นวิวทะเลสาบ แล้วก็ภูเขาด้านหน้าได้อย่างชัดเจนครับ
木。
而且它那个雨真的说毛毛雨真的蛮大的，对，而且而且应该是零点十吧。
所以它这环山步道，它还是平面的，还好。
对。
它不可能让你爬来爬去，它还是做平面的。难怪它收费车子两百块，车子收费就两百了。
呃，这半票是一百，
过半票就
百是两百的，
啊，
百是两百的。
哦，啊过半票就一百。然后我们的人也是两百两百，过半票就三百。
对。对。
哦，这个百年以上，它都这样子的石头呢，你看，老公看一看有没有玉石在这出现玉石。
哦，
哦，这边又更平，又不一样的。
แต่ละจุดก็จะมองเห็นทะเลสาบ แตกต่างกันออกไปครับ
这是我们停车的地方吗？应该不是吧？
不是，我们这停在后面一点。
那是翠峰府啦，那那山庄啊，翠峰山庄啊。
其实也没那么，应该是这样绕过去就出去了。
对，它绕过去，它不会，它不会绕到那个啦，它不会绕到山庄啦，它不可能通。如果有通到那边就好啊。
会，会。
不会的话，人家会折返。
不会，
没有了。
人家是从另外一个进来的。
这个有通到翠那个山庄那边吗？
有，
哦，好，谢谢。
还有很远。
还很远，嗯，
对，真的很远。
还很远呢，你要走那个两个小时哦，要六个小时了。
不是，是这样绕三个小时。
哪是？
没有来回，他从那个东门，我们是，我们是南的，
南门。
对，南门啊，然后你走出去也是对面这嘛，东门，南，
东门。它有一个西门呢，我看一个西呢。
哎，是，我们是，我们是东门，东门走出去是西门，那是这样，那个两个门公差是差不多一公里。
所以你的意思，我们要走到翠峰山庄，走到翠峰山庄，你现在两点五十，一点五十分。
然后你这
啊，都是平的哦。我是真的没看过，可能只有这样热的地方比较有。
ความสวยงามของธรรมชาติครับ
嗯，嗯，
อืมความนะ ทางเดินที่สวยงามมากครับ ด้านข้างเป็นต้นไม้ อีกฝั่งหนึ่งเป็นหน้าผาครับ กับอากาศเย็นๆบนภูเขาครับ
哎，再来。
你这里，你先录。
ข้างบนนี้ก็จะมีจุดให้ชมวิวหลายจุดครับ โดยเฉพาะจุดเมื่อกี้นี่สวยงามมากครับ ข้างบน
这个应该不挡住人类的。嗯，好吧。
好，我等你很久了。
伤脑筋的。下来觅食啦。嗯，还有还有鸟哎，下来。是不是习惯比较喂食？嗯，
对，
会还，
有可能。
哇，好。
我以为以为是猫还是狗，你知道吗？我想说奇怪，怎么可能？
嗯，这种的树
树里面，
树
树里面不。
ต้นไม้ จะเต็มไปด้วยพวก มอสพวกเฟิร์นครับ แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ครับ
这个时候可能防鼠网都跑出来。
ตอนนี้ก็ เดินลงเขาลงมาแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นทริปที่สนุกครับ ได้เห็นทะเลสาบได้เห็นวิวบนภูเขาที่สวยงาม นอกจากนั้นยังได้ โชคดีครับได้เจอสัตว์ป่าหนึ่งชนิดครับ ก็ น่าจะเป็นพังพอนครับออกมาหาอาหาร ออกมายนโฉมให้ชมครับ
一人一半一个地方等。
ก็ สำหรับทริปนี้ก็
哎，晚上还有猫头鹰哎。
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจ อย่าลืมครับ ก่อนจากกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ และเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปการท่องเที่ยวครั้งต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
拜拜。